ตอนนี้นะคะนักล่าฝันของเราทั้งสองคนนะคะอยู่กับโนนี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทักทายกันดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรายงานตัวกันเลยค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับถังเบียร์ครับผมจากสหภาพดนตรีครับ
สวัสดีค่ะนันจากสหภาพดนตรีค่ะ
ค่ะทั้งสองคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านรถติดกันมาค่อนข้างพอสมควรนะคะตอนนี้บรรดาแฟนคลับเนี่ยอยู่ด้านหน้ากันเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง หลังจากที่ประกวดเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยได้อะไรจากการประกวดบ้างคะ
สิ่งแรกเลยที่ได้คือประสบการณ์แน่นอนนะครับผมแล้วก็การทำงานในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
งานเพลงต่างๆรวมไปจนถึงการปฏิบัติตัวในวงการบันเทิงครับ
อืม
ใช่ค่ะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ มันหล่อหลอมทำให้พวกเรารู้ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าอะไรจะยากแค่ไหนถ้าเราตั้งใจทำมันก็จะทำได้ในที่สุดค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องราวของเพลงแต่ละคนเนี่ยปล่อยกันมาเรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงใช่ไหมคะพูดถึงเพลงแรกที่ปล่อยออกมาก่อนดีกว่า
ใช่
ของใครดีคะอันนี้
อ่ะของถังเบียร์ก่อนก็ได้ค่ะ
ของทางพี่ของทางเบียร์เหรอเพลงแรกเลยคือเพลงโลกมันกลมครับแต่ว่าเพลง
ค่ะ
แต่ว่าเพลงแรกของ สหภาพดนตรีเนี่ยคือเพลง Shut Up and Dance ครับ
อืม
ใช่
เป็นยังไงบ้างเนื้อหาของเพลง
เนื้อหาเพลงโลกมันกลมใช่ไหมครับ
ค่ะเนื้อหาเพลงแนวดนตรี
ก็จะพูด ใช่ครับสำหรับเพลงโลกมันกลมนะครับก็จะพูดถึง
ก็ได้ค่ะประมาณ
ความรักที่สัญญากันเอาไว้ว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันคนที่เคยเป็นแฟนกันสัญญาไว้ครับว่าจะกลับมาคบกันแต่แล้วก็เวลาเจอหน้ากันเนี่ยมันก็กลับมาคบกันไม่ได้เพราะว่าจะมีเหตุการณ์ที่อึดอัดเกิดขึ้นครับ
อืม
ใช่
ของนันนะคะ
ของนั้นก็สำหรับเพลงล่าสุดกับเพลงฝืนยิ้มนะคะ ก็มีเนื้อหาพูดถึง เหมือน มันเป็นสถานการณ์ที่เราเวลาเราเจอแฟนเก่า หรือเจอคนที่เคยรักกันอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งที่เราทำได้ให้เขามันอาจจะเป็นแค่การที่เราต้องฝืนที่จะยิ้มให้กันก็ได้ คือมันอาจจะด้วยความเจ็บปวดที่ยังมีอยู่
อืม
ความเสียใจความรักที่ยังไม่ให้เขาอยู่อะไรเงี้ย ทำให้เราต้องฝืนที่จะยิ้มออกไป คือไม่สามารถยิ้มได้แบบเต็มใจหรือว่าเต็มยิ้มจริงๆอะค่ะ ประมาณนั้น
อืม ในเรื่องของแนวดนตรีด้วยค่ะ
ก็แนวดนตรีของนั้นจะเป็นป๊อปโซลนะคะ ก็ มีเปลี่ยนแปลงการร้องนิดหน่อยเทคนิคการร้องที่จะต้องมีหนักเบามี dynamic ชัดเจนมากขึ้น จากแต่ก่อนเราถนัดแบบอะคูสติกอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นงานหนักงานหินเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าโชคดีที่มีโปรดิวเซอร์ซึ่งเป็นพี่ปอยพอร์เทรตเขาเป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้าอยู่แล้วก็ช่วยได้เยอะในการที่จะแบบบิวอารมณ์ค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ครับ
ของถังเบียร์ด้วย
ของถังเบียร์เนี่ยเป็นเพลง ผิดแค่ไหนครับซึ่งเพลงนี้ถังเบียร์ลงมือเขียนเนื้อเพลงเอง ก็จะพูดถึงความรักครับผมที่มีเจ้าของอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไปพบปะพูดคุยกับคนอื่นจนทำให้เกิดเป็นความสัมพันธ์พิเศษขึ้นมา
อืม
นิสัยไม่ดีนั่นเองนะคะ
ทำ
น่าจะบอกอย่างนั้น
เดี๋ยวเพลงนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากไหนในการแต่งเพลง
แรงบันดาลใจต้องบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวดราม่าครับแล้วก็ชอบให้คำปรึกษาความรักกับเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัย รวมไปจนถึงประสบการณ์ความรักของตัวเองก็เลยเอามาเป็น
อืม
inspiration ในการที่จะมาแต่งเพลงนี้ครับ
รวมๆประมาณนั้นค่ะเพลงแรกที่ปล่อยออกมาตอนแรกกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ครับ กระแสตอบรับเราต้องบอกว่าอบอุ่นแล้วก็ดีมากครับผมแล้วก็มีพี่แฟนคลับลงไปจนถึงก็มีแฟนเพลงเข้ามาใหม่ด้วยครับ
อืม ทำเพลงกันนานไหมคะกว่าระยะเวลาที่ทำกันแล้วค่อยๆปล่อยออกมา
ของนันทำเฉพาะเรื่องของการอัดร้องอย่างเดียว6วัน6 วันเต็มๆแล้วก็
อืม
<laughs> คือเหนื่อยมากเพราะว่าตอนแรกคือร้องไม่ได้เลยมันหนักเหมือนกันกับการที่จากนักร้องที่แบบว่าถนัดแบบนึง
อืม
แล้วก็จะต้องมาทำอะไรบางอย่างที่แบบมันอาจจะแบบเราไม่ได้ทำจนชินจนกินเข้าไปในเนื้อในอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กับมัน6วันมันถึงจะมาได้สำหรับอารมณ์ของเพลงฝืนยิ้มค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็
สำหรับของถังเบียร์เนี่ยก็ อาทิตย์หนึ่งในการเขียนเนื้อเพลงแล้วก็ จริงขั้นตอนการอัดร้องอัดอะไรเนี่ยก็นานพอสมควร
คืออันนี้คือแบบว่าเริ่มแต่งเองเลยใช่ไหมคะไม่ได้แบบว่ามีการแต่งไว้ก่อนหน้านั้นไม่ใช่
ใช่ครั้งแรกครับ โน
แล้วน้องแต่งสดด้วยนะคะคือไม่เล่นดนตรีไม่เป็นฉะนั้น
<laughs> แต่งสดด้วย
ใช่
เขาจะทำนองกับเนื้อร้องมาพร้อมกันเลย
อ๋อ
ใช่
เป็นหลักสูตรแบบลัดวงจรนะ
ใช่ใช่
<laughs> เร่งรัดมาก
ว่า
นึกได้เอาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เร็วใช่ครับใช่
<laughs> ก็เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์พอสมควรเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยคือปล่อยเพลงออกมากดดันไหมกดดันสำหรับแบบว่า
ทันไหมอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้กดดันเนาะก็จริงๆเรามาอยู่กับทางสหภาพดนตรีครับก็แน่นอนว่ามีผู้ใหญ่หลายๆคนที่มีประสบการณ์เรื่องการทำเพลงมาแบบโชกโชนแล้วก็
อืม ใช่ ก็จะมีคำแนะนำดีๆค่ะที่บอกกัน
ใช่ครับเราก็ได้คำแนะนำอะไรดีมา ครับผม
อืมก็เลยแบบว่าทำงานแบบว่าราบรื่นอะไรประมาณนี้ใช่
สบายหน่อย
ใช่
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้างมิวสิกวิดีโอเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ของพี่นัน
ค่ะของนั้นก็ เพลงฝืนยิ้มนะคะมิวสิกวิดีโอก็เล่นเองนะคะเพราะว่าประหยัดงบนะคะข้อ
ค่ะ
<laughs> พูดเล่นนะคะ อยากเล่นอยากเล่นนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ฝืนยิ้มเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในจริงในชีวิตเราเราน่าจะเข้าใจมันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อือหือ
วันที่ถ่ายทำก็ถ่าย1วันเต็มๆนะคะแล้วก็ตื่นมาอีกวันก็คือลืมตาไม่ได้นะคะ
อืม ทำไมล่ะ
ตาบวม
น้ำตา
เพราะร้องไห้
นองหน้านะคะ
ร้องไห้ทั้งซีนครับผม
ร้องไห้เยอะ
ใช่ค่ะก็แต่ก็สนุกดีค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปชมกันละกันเพราะตั้งใจทำเต็มที่ค่ะกับเพลงนี้
ใช่
อืม
ครับสำหรับของถังเบียร์เนี่ยก็ได้พี่เป๊กเปรมณัชมาเป็นพระเอก MV แล้วก็นางเอก
ค่ะ ค่ะ
MV เนี่ยคือพี่เมย์จากภาพยนตร์เรื่องโหมโรงเป็นนางเอกจากภาพยนตร์เรื่องโหมโรงครับแล้วก็ตัวถังเบียร์เองอยู่ใน part voice มากกว่าครับก็ไม่ได้ลงไปแสดง
อืม
MV ทั้งเรื่องแต่ว่าตัว MV ของถังเบียร์ก็8นาทีกับอีก6 วินาทีเป็นหนังสั้นใช่ครับ
โอ้เป็นเรื่องยาวค่ะ ใช
อืม่ น่าสนใจมากเลยนะคะตอนนี้ on tour กันที่ไหนบ้างเนี่ย
ก็ตอนนี้เป็นช่วงต่างจังหวัด
ตอนนี้มาภาคอีสานค่ะ
ตอนนี้มาแบบว่าโซนภาคอีสานกันก่อนใช่ไหมคะ
ครับภาคอีสาน ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปขอนแก่นกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อ๋อตอนนี้ก็ยังแบบว่าทัวร์ในภาคอีสานกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่วงเวลานี้เนี่ยความพิเศษของแต่ละเพลงที่แบบว่าอยากให้แบบว่าทุกคนได้ติดตามค่ะ
ความพิเศษเหรอสำหรับเพลงของถังเบียร์เนี่ยอยากให้เราไปติดตาม MV ดูผ่านทาง YouTube Channel ครับแน่นอนว่าจะได้ดูหนังสั้นดีๆอีกหนึ่งเรื่องเลยก็ว่าได้แล้วก็จะได้เข้าใจความรักอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งมุมมองรักนะครับผมไม่ว่าจะรักแบบไหนรักยังไงเนี่ยไม่ผิดแน่นอนแต่บางครั้งเนี่ยมันผิดที่และผิดเวลาเท่านั้นเองครับ
อืม
ค่ะ <laughs> เจอน้องตอบไปก็
<laughs> ผิดที่แล้วก็ผิดเวลา
ตกใจจุกนิดนึงนะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของงานเพลงของเราสองคนเนาะ
ครับ
ก็ทำมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็ มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยการที่เราจะยังอยู่ต่อไปได้เนี่ยมันจะเป็นไปได้มากขึ้นนะคะถ้าแบบว่าน้องๆหรือว่าแฟนๆนะคะช่วยแบบว่าอุดหนุนแบบว่าถูกลิขสิทธิ์ฝากเรื่องนี้ละกันเพราะว่า
ใช่แล้วครับ
มองว่าเป็นเรื่องที่ทำให้วงการดนตรีของเรายังดำเนินต่อไปได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ สำคัญกับตัวศิลปินแล้วก็รวมถึงค่ายด้วยค่ะตรงนี้
นอกจากผลงานเพลงแล้วเนี่ยมีผลงานอื่นให้เราได้ติดตามกันอีกไหม
ของพี่นันก่อนเลย
ค่ะของนั้นก็ตอนนี้นะคะใครคิดถึงอาคาตานะคะก็ดูได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
ช่อง True Music นะคะรายการ Talk to Teen ก็จัดเป็น VJ รายการสดอยู่นะคะ
อืม
ครับผม
รวมถึงตอนนี้กำลังถ่ายละครนะคะเวลาในขวดแก้วนะคะทางช่อง
อืม
True for You น่าจะได้ดูประมาณต้นปีนะคะเล่นกับพี่เต๋าเศรษฐพงศ์นะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ใครที่ไม่ได้ดูหนัง Yes or No นะคะ
อืม
2.5 ไปก็สามารถนะคะสั่งซื้อได้แล้ว DVD นะคะไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะคะใจนี่ไม่แน่ใจว่าอันนี้หมดหรือยังอันนี้พูดกันตรงๆนะคะแล้วก็เป็น น่าจะมีภาพเบื้องหลังในแบบ box set อะไรอย่างงี้นะคะด้วย
ใช่ครับใครที่
นะคะ
คิดถึงพี่ๆ Yes or No ก็ติดตามกันได้
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเพลงนี้ฝืนยิ้มค่ะ
ใช่ครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพลงผิดแค่ไหนของถังเบียร์ได้ที่ดอกจัน 492222 โทรออกกด 37 ครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดผ่านทางแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น iTunes Deezer KKBox และ Click Play ครับรวมไปจนถึงสามารถติดตาม Instagram และก็ Twitter ส่วนตัวของถังเบียร์ได้นะครับที่ tb_tungbeer ครับ
เขายังไม่ถามเลย
เราบอกก่อน
โอเคได้
ดีมากเลยอ่ะฝากถึงคนที่แบบว่าตามหาฝันเหมือนทั้งสองคนบ้างดีกว่า
<laughs> อืม เป็นครับ
ค่ะก็ส่วนตัวมองว่า ถ้าเรารู้สึกว่าการประกวดหรือการทำอะไรสักอย่างที่มันดีๆเป็นเรื่องน่าอาย
อืม
เราก็ยังจะต้องย่ำอยู่กับที่นะคะแล้วก็สิ่งที่ฝันมันก็ยังจะต้องเป็นสิ่งที่ฝันเท่านั้นแหละแต่ถ้าเราลองลงมือทำประกวดลองลงไปนั่งเขียนกรอกไปสมัครมันจะผิดมันจะพลาดมันจะไม่ได้มันจะแพ้แล้วมันจะ
อืม
ใช่ครับ
เป็นอะไรไปก็ทุกคนก็ต้องเคยแพ้มาอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ครับ
ใช่
วันหนึ่งมันอาจจะเป็นวันของเราด้วยได้เช่นวันนี้ที่เราสองคนมายืนตรงนี้แล้วก็ฝากซิงเกิลของพวกเราด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกก็เพราะทุกๆคนนะคะความฝันของเรามีค่าความฝันของทุกคนก็มีค่าเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ อ๋อคือรวมแล้วใช่ไหม
คือเดี๋ยวไม่ตอบอะไรเลยอ่ะ
รวม
<laughs> ใช่
เฮ้ยมันต้อง
รวมเรารวมแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวดิ
เรารวมครับ
รวมแล้วใช่ไหม
มันต้องเหรออ่ะได้
เราคิดว่าพี่นันพูดดีแล้วเราก็
ค่ะ
ขอส่งผลตรงนี้ไปด้วย
เออ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับนันแล้วก็ถังเบียร์นะคะที่แวะมาพูดคุยกับเรานะคะ
เออ ครับ
สักครู่นะคะเมื่อกี้น้องฝากเพลงคนเดียวนี่ไม่ยอมนะคะ
อ๋อ
อ่าเออนึกว่าจะลืมเลยมา
ขอโทษขอโทษ
ฝากเพลงครับฝากเพลง
ดอกจัน 492222โทรออกกด36 หรือว่าจะเป็นทาง
36 ครับผม
iTunes Deezer KKBox Click Play ก็ได้เหมือนกันนะคะ
Deezer KK Box และ Click Play ครับ
โอเค
แล้วก็ Instagram Twitter ของนั้นนะคะ
ค่ะ
follow กันได้ที่ @theconando ค่ะ
ครับ
ค่ะ
@theconando นะครับ
Yeah
ค่ะอย่าผิดอย่าผิดนะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะคะขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะเวลาของเราเนี่ยไม่เหลือแล้วอะ
ไม่เหลือครับ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะที่แวะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาพูดคุยนะคะโอกาสหน้าเนี่ยหวังว่าจะมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ